เรื่องย่อภูผาผีคุ้มตอนที่ 9 ผาไปที่หมู่บ้านชายป่าหุบเขาหมอก เพื่อหานำทางไปยังเมืองสุบรรณ พอเดือนได้ยินก็สนใจ เพราะว่าผาเสนอจ่ายค่านำทาง เป็นแหวนโกเมนที่มีราคาที่แพง แต่แม่ของเดือนก็ห้ามเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตราย แต่เดือนนั้นต้องการเงินค่าจ้างไปใช้หนี้ที่เธอหลอกชาวบ้านที่ติดชาวบ้านเอาไว้ เธอจึงขออาสาเป็นคนนำทางให้ผา โดยมีแท่นเพื่อนของเดือนร่วมเดินทางไปด้วย เพราะแท่นนั้นเคยเดินทางไปยังเมืองสุบรรณเมื่อ2 ปีก่อน และจำเส้นทางได้ เมื่อทั้งสามคนออกเดินทาง ผาก็ได้เห็นมีดพระที่เดือนพกมาด้วยก็แปลกใจ เพราะว่ามันคือมีดพระที่เขาเคยใช้ต่อสู้กับหมูป่า เพื่อช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อตอนที่เด็กๆ ทั้งผาและเดือนจะจำกันได้หรือไม่ ผาเลยถามเดือนไปว่า ได้พระเล่มนี้มาได้ยังไง เดือนก็เลยบอกว่าเพื่อนของเธอตั้งแต่ตอนที่เด็กให้เอาไว้ ผายิ้มและดีใจมาก ในที่สุดเพื่อนในวัยเด็กของเขาก็คือเดือนนั่นเอง และผาก็บอกเดือนว่าเขานี่แหละคือเด็กคนนั้น ทั้งสองคนดีใจมาก และกอดกันด้วยความคิดถึง และด้านเทพก็ตามล่าหาเจ้าชายธินกรอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อหวังจะฆ่าให้ตาย ผา เดือนและแท่นออกเดินทางไปยังเมืองสุบรรณ แต่ระหว่างทางก็มีเหตุการณ์ที่ทั้งสามคนต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะจู่ๆก็มีเสือสมิงปรากฏตัวขึ้นบริเวณจุดพักค้างคืนที่พวกเขาอาศัยอยู่ ผาปักหลักสู้สุดชีวิต ซึ่งเห็นท่าจะไม่ดีแล้ว ผาเลยตัดสินใจใช้ธูปสื่อวิญญาณให้ผีเที่ยง ใช้วิชาในการสื่อสารกับผีและสัตว์ผ่านตัวเขา และการสื่อสารครั้งนี้ทำให้ผาได้ช่วยชีวิตและช่วยเหลือเสือสมิงตัวนั้นได้ ทำให้ทั้งสามคนรอดปลอดภัยจากเสือสมิง ด้านเทพก็ได้พบเบาะแสของเจ้าชายธินกร เทพซึ่งตอนนี้ได้เดินทางมายังชายป่าในหมู่บ้านหุบเขาหมอก และได้นำรูปไปสอบถามชาวบ้าน ก็พบว่ามีชาวบ้านเห็นชายหนุ่มที่หน้าตาเหมือนชายในรูป และบอกว่าชายผู้นี้ไปที่บ้านของแม่ชม เทพจึงนำรูปไปถามแม่ชมกับแม่เฟือง แม่ชมกับแม่เฟืองเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก เพราะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ในตอนนี้แม่ชมและแม่เฟืองอาจไม่รู้ว่าผาคือเจ้าชายธินกรที่เหล่าทหารออกตามล่า แต่คิดว่าไม่เป็นเรื่องดีแน่ที่เหล่าทหารมาตามหาตัวผาแบบนี้ ทั้งสองไม่คิดปริปากบอกใดๆเลย และเรื่องราวความสนุกจะเป็นอย่างไรต่อไป อย่าลืมไปติดตามชมกันได้ในละครภูผาผีคุ้มนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ